ป้ายตั้งเปล่า
มาเลย
ป้ายตั้งเลยจบรอบป้ายตั้งทันที
อ่ะยืนมองหน้า เอาทำไมอ่ะ
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
กาญจนาค่ะ อ่ะเข้ามาเลยเร็วเข้ามาเลย ใส่ตะกร้าเลยครับใส่ตะกร้าเลย ขอบคุณครับ
กาญจนาสวยจังเลย
มองกล้องมองกล้อง
กาญจนา
หนู เอ๊ เฮ้ยทำไมวันนี้มันอบจัง ทำไมวันนี้มันอบร้อนจัง ขอบคุณนะครับ ด้านหลังเชิญได้นะคะ ขอบคุณครับถ่ายรูปได้ลูกมีกล้องไหมให้น้องถ่าย มายืนคนละฝั่งก็ได้มา ยืนคนละฝั่งเนี่ย มาใกล้ๆอย่ามาใกล้ๆนั่งเลยก็ได้เรานั่งเลย จะไม่ มองกล้องไปนะ มองกล้องไว้มองกล้องไว้
โอ้ยจับมือเลยนะ
มองกล้องหน่อยเร็ว
โอ้ยดูมอง
ก่อน มองกล้องเลยจ้า โอเคขอบคุณครับ
อ่ะปะพี่นาจับดีๆอ่ะจับเบาๆนะจับเบาๆนะลูกจับเบาๆ อ่ะจับมือเบาๆจับเบาๆ เบาๆลูก
ให้ดู
เออ
พี่กาญจนา
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลูก
ทุกวันเลยดูแล้วพี่เนี่ยวันละ20เนาะ น้องพอใจมาให้ทุกวันเลยวันละ20เดี๋ยวขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยค่ะบอกพี่เขาเลยอ่ะ ขอจับมือ
กาญจนา
กาญจนา
ไอ้หนูคุณประกิตไปไหนอ่ะ
ประกิตรุ่นพ่อเขานี่เสียไปแล้วอ่ะ
เสียแล้วเหรอ
ตอนนี้เป็นรุ่นหลาน
รุ่นหลานแล้ว ก็ยังตั้งคณะประกิต
ใช่ค่ะก็ยังเป็นประกิตอยู่
ดูตั้งแต่คุณประกิตตลอดมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลานแล้วเหรอเนี่ย
รุ่นหลานแล้ว
ไหนพระเอกอยู่ไหนอ่ะ
น้องพอใจทำดี
ลงไปพักแล้วค่ะ พักแล้ว
นี่ดูนะแม่ขอจับมือ ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะ
ทานอ่อนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะ
ใส่ทานอ่อนแล้วมั้ง
ทำไมเหมือนจะหลับแล้ว
ทานอ่อน <laughs> มันอบอ่ะมันอบมากเขาก็จะเพลียหน่อย
จับมือหน่อยได้ไหมคะ
โอเคนะ
ด้วยอ่ะ
นุ่มมาก สวยจังเลย
อ่ะ ดีไหมฮะเข้ามาค่ะเดี๋ยวไปพักแล้วจ้ะ
เอาไป เอาเลยพอใจ
เอาตังค์ให้ลิงอ่ะ